เราอยากเข้าไปซื้อข้างใน พอเข้าไปข้างในอ่ะ ปรากฏว่าหมดค่ะเราได้เล่นเครื่องเล่นแล้วก็ได้ไปเที่ยวบ้านปีเตอร์แพนไปดูโชว์ของมิกกี้เมาส์ เจ๊ใหญ่พาลุย สวัสดีค่ะ นี่ สวัสดีครับ วันนี้นะคะเจ๊ใหญ่จะมารีวิวนะคะ ประสบการณ์การไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์โตเกียวนะคะ มิกกี้เมาส์ตัวนี้เดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังนะคะว่าไปมายังไงนะคะ เย้ ก็ เจ๊ใหญ่ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปกับน้องพลอยนะคะ ไป น่าจะประมาณ 13 วัน พาสปอร์ตของเราอยู่ได้ประมาณ 15 วันนะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่คิดว่าอยู่ได้ 15 วันเจ๊ใหญ่ไป 13 วันนะคะ 13 วันไปไหนมาบ้างก็ไปเที่ยวเยอะแยะเลย แต่หนึ่งในนั้นก็คือ ได้ไปเที่ยวที่โตเกียวดีสนีย์แลนด์นะคะ นั่งรถไฟไปกัน 2 คนนะคะ ก็ เสียค่าเข้าค่าบัตรผ่านประตูอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวจะมีรูปภาพให้ชม 2-3 รูปนะคะ จุดไฮไลท์ที่เราจะต้องไปเช็คอินนั่นก็คือเป็นวีซ่าเข้าดีสนีย์แลนด์นะคะ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะ ของสิ่งหนึ่งที่ เจ๊ใหญ่กับน้องพลอยซื้อคนละอันนั่นก็คือนี่นะคะ ที่คาดผมนะคะของ มินนี่เมาส์นะคะ นี่ที่คาดผมก็ซื้อมาก็คือคาดไว้แบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตคาดให้ดูเลยแล้วกันนะคะ นี่จริงๆของน้องพลอยก็จะเป็นสีแดง แต่ของเจ๊ใหญ่เป็นสีเลือกสีชมพูอันนี้มานะคะ ก็พอเข้าไปในสถานที่นั้นแล้วมันเป็นเรื่องปกติมากนะคะ ที่เราจะแต่งตัวหรือว่าใส่ชุดตามตัวละครกันนะคะ เป็นความฝันของใครหลายๆคนนะคะ ที่ดูรายการดีสนีย์แลนด์วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็มีความรู้สึกแบบอยากไปจังเลยนะคะ ซึ่งพอเจ๊ใหญ่ได้ไปมานะคะ ก็ซื้อ prop เหล่านี้นะคะ จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นน่ะ ถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราจะไปซื้อตรงไหนก็ได้ ในห้างสรรพสินค้า หรือในช็อปในอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้ เราต้องการตัวมิกกี้เมาส์หรือว่าต้องการที่คาดผมอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่นะคะ ยากมากค่ะ เขาจะมีขายเฉพาะที่หลักๆเลยนะคะ ที่จุดขายตั๋ว ของการเที่ยวดีสนีย์แลนด์นะคะ คือถ้าเราอยากมีความคล่องตัว อยาก express คือแบบเร่งด่วน เราก็ต้องแบบไปซื้อตั๋วท่องเที่ยวก่อนนะคะ ไม่ใช่ไปซื้อที่หน้างานณวันนั้นที่เราจะเข้าไปเที่ยวนะคะ คิวมันจะยาวมากนะคะ เสียเวลาเป็นชั่วโมงนะคะ เราก็จะไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ พอไป เที่ยวใน ห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะนะคะ ตรงนั้นจะมีจุดขายตั๋วด้วย เราก็จะต้องแบบว่าขึ้นไปเสาะหากัน ก็เป็นจุดเล็กๆนะคะที่เขาจะสร้างเป็นปราสาทไว้นะคะ แล้วก็ไปซื้อตั๋วล่วงหน้าก่อนการเดินทางเที่ยวนะคะ2-3 วันนะคะ พอเราไปถึงแล้วเราซื้อตั๋วประเภทตั๋ว express นะคะ ก็คือเที่ยวได้ทุกอย่างแล้วก็ เข้าไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปรอต่อคิวอะไรนะคะ เวลาเล่นเครื่องเล่นนะคะ ก็ไปแล้วก็คือไปซื้อที่คาดผมนะคะ ซึ่งจำไม่ได้ว่ากี่เยนนะคะ แต่ว่าคือถูกมากอะนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ไม่คิดเป็นเงินไทยไม่กี่บาทนะคะ ก็ซื้อกลับมา น่าจะประมาณ3 ถึง 5 ปีได้แล้วอะนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเราไปปีไหนกันนะคะ แต่เจ๊ใหญ่ก็ยังเก็บไว้นะคะ นี่ให้ดูนะคะ นี่ โตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทนะคะ จะบอกว่าซื้อมาจากดิสนีย์แลนด์ นะคะ เพื่อที่จะ เข้าแถวนะคะ รอดูขบวนนะคะ รอดูขบวนแฟนตาซี ขบวนโชว์ของตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ซึ่งเจ๊ใหญ่ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ ถ่ายไว้เยอะด้วย แต่ว่าน่าจะเอามาลงช่องไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ ข้อผิดพลาดของเจ๊ใหญ่อย่างหนึ่งนะคะ ที่เจ๊ใหญ่ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นั่นก็คือ ตอนแรกตั้งใจว่าจะใส่เสื้อมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์คู่กับน้องพลอยนะคะ แต่น้องพลอยอ่ะเขาไหวตัวทันเขาซื้อตรงสถานีของดิสนีย์แลนด์นะคะ ก็จะมี shop ขายเสื้อมีขายเสื้อมิกกี้เมาส์อยู่มิกกี้กับมินนี่อยู่นะคะ แต่ทีนี้เจ๊ใหญ่ก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากเข้าไปซื้อข้างใน นะคะ เราอยากไปซื้อเข้าไปซื้อข้างในใน shop ของสวนสนุกมันน่าจะได้ feel มากกว่าที่จะซื้อที่สถานีรถไฟของดิสนีย์นะคะ พอเข้าไปข้างในอ่ะ ปรากฏว่าหมด <laughs> นะคะก็แบบเอ้ย รู้สึกแบบเสียใจแล้วก็เสียดายมากทำไมเมื่อกี้เราไม่ซื้อมา แล้วซึ่งแบบเราจะเดินย้อนออกไปอีกอ่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ก็เที่ยวข้างในด้วยชุดแบบชุด private ที่เราแต่งตัวไปตั้งแต่แรกนะคะ วันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนี่นะคะได้มิกกี้เมาส์มา จริงๆ แล้วได้มา2ตัวค่ะ แต่ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ อันนี้ก็คือที่คาดผมเป็นที่ระลึกนะคะ ซื้อกลับมานะคะ นี่ เห็นไหม น่ารักมากนะคะ อันนี้ก็เป็นปราสาทของเจ้าหญิงนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ปราสาทของเจ้าหญิง อันนี้คือใครรู้ไหมคะ นี่คือเจ๊ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะเอาเปิดภาพให้ดู นี่ เห็นไหมคะ น่ารักไหมนะคะ ด้านหลังเป็นปราสาท ด้านหน้ารูปนี้นะคะ รูปนี้คือผู้ก่อตั้งนะคะ โตเกียวดีสนีย์แลนด์นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวมิกกี้เมาส์อยู่ข้างๆนะคะ เราก็ยืนถ่ายรูปกับปราสาทแบบนี้นะคะ ปัจจุบันชุดนี้ที่ใส่ไปนะคะ คือใส่ไม่ได้แล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่เรารู้สึกว่าไปแล้วแบบ ประทับใจมากนะคะ การเข้าไปเที่ยวในโตเกียวดีสนีย์แลนด์นั่นก็คือ เราพักอยู่ที่โรงแรมนะคะ จะบอกว่า เจ๊ใหญ่เก็บ หมวกคลุมผม เก็บ มีดโกนหนวด นะคะ เก็บหวี เก็บแปรงสีฟันมานะคะ นี่นะคะแปรงคือแปรงสีฟันที่ทางโรงแรมแจกให้นะคะ ในแต่ละวันนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกแบบว่า นี่มันมีคุณภาพมากนะคะ อันเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ขออนุญาตไม่แกะนะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นมีดโกนหนวดนะคะ อันนี้สำหรับจริงๆแล้วสำหรับผู้ชายค่ะ แต่เจ๊ใหญ่ก็เก็บมาเป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็จะบอกว่าหวี ที่ญี่ปุ่นจริงๆมี2อันนะคะ หวีเป็นหวีพับได้นะคะ แต่หวีตัวนี้ก็ไว้พกติดตัวนะคะ คือหวีผม นี่นะคะ จะบอกว่า พลาสติกที่ทำน่ะนะคะ คือดีมากอะหวีแล้วรู้สึกแบบไม่เจ็บหนังศีรษะเลยนะคะ และนี่นะคะ น่ารักมากนะคะ เป็นหมวก คลุมผมหมวกอาบน้ำนะคะ ที่เก็บมานะคะ ก็ไม่คิดนะคะว่าวันหนึ่งจะมานั่งรีวิว <laughs> สิ่งของเหล่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะเก็บมาแต่เพียงแต่ว่าเจ๊ใหญ่เก็บมาก็คือเก็บมาเป็นที่ระลึกนะคะ และหลายท่านก็คงจะเป็นเหมือนกันนะคะ คือเก็บมาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็เป็นความรู้สึกประทับใจนะคะ เราได้เล่นเครื่องเล่น แล้วก็ได้ไปเที่ยวบ้านปีเตอร์แพน ไปดู โชว์ของมิกกี้เมาส์นะคะ ก็เป็นอะไรที่ มิกกี้เมาส์และผองเพื่อนนะคะ คือสนุกมากนะคะ แล้วก็ได้ไปดูขบวนพาเหรดนะคะ ที่เราเห็นแต่ในทีวีนะคะ ในรายการดิสนีย์และดิสนีย์คลับตอนวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ของช่อง 7 แต่นี่เราเจ๊ใหญ่ก็ได้ไปเที่ยวที่สถานที่จริงมา ก็มีความรู้สึกประทับใจมาก วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ ใครมีอะไรแบ่งปันกันก็แบ่งเล่าประสบการณ์สู่กันฟังบ้างนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ